สวัสดีค่ะ ถนัดการกินวันนี้พามาทานข้าวมันไก่บ้านสกุลฮวัง แถวตลาดใต้เทศบาลเมืองพิษณุโลก วิธีเดินทางมาก็ง่ายมากเลยนะคะ เจอศาลเจ้าก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยเดินตรงอีกประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ เมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งบะหมี่เกี๊ยว ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ต้ม ของว่าง แล้วก็เครื่องดื่มชากาแฟค่ะ มีน้ำดื่มให้บริการฟรีด้วยนะคะ ดื่มน้ำรอไม่นานก็มีข้าวมันไก่มาเสิร์ฟค่ะ สิ่งที่ห้ามพลาดสำหรับร้านข้าวมันไก่เลยก็คือน้ำจิ้มค่ะ นอกจากเนื้อไก่นุ่มๆแล้วน้ำจิ้มก็สำคัญมากนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติไก่นะคะ มีความนุ่ม น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ และที่เราชอบที่สุดก็คือข้าวมันไก่มันไม่มันจนเกินไปนะคะ ถือว่าข้าวมันไก่บ้านสกุลฮวังทำได้ถูกใจเรามากๆเลย มาต่อกันที่เมนูที่ 2 ค่ะ เมนูนี้คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบแห้งจ้า อย่างแรกได้มาเราก็คลุกก่อนนะคะ และจากนั้นเราก็ลองทานหมูกรอบกันเลยค่ะ กรอบกรุบกรุบมากเลย ทุกคนอยากให้ได้ยินเสียง แล้วก็มาต่อที่หมูแดงนะคะ ค่อนข้างติดมันพอสมควรเลย มีความชิ้นใหญ่มาก นุ่มนะคะกำลังพอดีค่ะ ส่วนที่อร่อยสุดๆ เห็นจะเป็นบะหมี่ค่ะ มีความเหนียวนุ่มนะคะ ทานคู่กับซอสที่ให้มาก็คือเข้ากันมากทุกคน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเกี๊ยวหมูจ้ะ หมูหมักได้กลมกล่อมมาก รสชาตินี้แบบปลื้มไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ ถนัดการกินก็ต้องลาไปก่อน ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากให้เราไปกินที่ร้านไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ